ซุปเปอร์สตาร์จากเรปโซฮอนด้านะครับอย่างมาร์คมาร์เกซก็ออกมาให้สัญญานะครับกับชาวมดน้อยนะครับแฟนคลับของพวกเขานั้นว่ากับการแข่งขันที่อารากอนนั้นแฟนๆจะได้เฮกับชัยชนะของเขาอย่างแน่นอนมาร์คมาร์เกซเป็นเจ้าถิ่นครับที่โมโตแลนด์อารากอนนะครับถึงห้าปีเต็มๆเลยนะครับกับปี สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า อย่างที่ทุกคนทราบครับในปี สองพันยี่สิบ นั้นเขานั้นไม่ได้ลงแข่งนะครับเนื่องจากได้รับอุบัติเหตุนะครับที่มาร์คมาร์เกซออกมาสร้างความมั่นใจขนาดนี้นะครับกับที่สนามอารากอนนั้นเพราะว่าโค้งซ้ายที่สนามอารากอนนั้นเยอะมากๆนะครับและที่สนามอารากอนนั้นโค้งขวามีถึงสิบโค้งนะครับแล้วก็โค้งซ้ายมีเพียงแค่เจ็ดโค้งเท่านั้นคือโค้งซ้ายมันเยอะกว่าโค้งขวานะครับเขาจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับในการใช้โค้งขวาเช่นเดียวกันกับชัยชนะครั้งเดียวของเขาครับในปีนี้ก็คือที่ที่สนามนี้นะครับที่สนามเยอรมันกลางปีนะครับมีโค้งซ้ายมากกว่าโค้งขวานะครับและจากการที่เขาลงแข่งที่มีสนามการแข่งขันนะครับที่มีโค้งขวามากๆเนี่ยมันบั่นทอนการแข่งขันของมาร์คมาร์เกซครับทำให้ผลงานของมาร์คมาร์เกซนั้นมันแย่ลงนะครับก็มีแฟนๆหลายกลุ่มนะครับที่สังเกตอาการของมาร์คมาร์เกซนะครับถ้าสนามไหนนะครับที่มีโค้งซ้ายมากนะครับมันก็จะเป็นผลดีนะครับกับของมาร์คมาร์เกซแล้วก็ทำให้ผลงานของมาร์คมาร์เกซนั้นดีมากครับมาร์คมาร์เกซเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่าสนามอารากอนครับเป็นสนามที่เขานั้นชื่นชอบมากนะครับแล้วก็ เขาเคยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในอดีตแต่ว่ามาร์คมาร์เกซนะครับก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จได้นะครับในอดีตก็คือผลงานของเขานะครับในอดีตที่เขาชนะมานะครับที่สนามแห่งนี้นั้นมันไม่มีประโยชน์ครับกับผลการแข่งขันในปัจจุบันมาร์คมาร์เกซนะครับบอกว่าสถานการณ์ในทุกวันนี้เนี่ยมันแตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามรักษาคุณภาพของตัวเองครับไปจนถึงวันที่ทำการซ้อมและวันทำการแข่งขันอย่างเหมาะสมและในวันที่ทำการลงซ้อมนั้นมาร์คมาร์เกซจะดูคู่แข่งนะครับว่าคู่แข่งของเขานั้นทำอะไรอยู่บ้างมาร์คมาร์เกซยังกล่าวเสริมอีกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับที่ได้กลับมาที่โมโตแลนด์แห่งนี้นะครับหลังจากที่ตัวเขานั้นพลาดการแข่งขันครับในซีซั่น สองพันยี่สิบ นะครับซีซั่นที่ผ่านมาแล้วหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถโชว์ผลงานดีๆนะครับให้กับแฟนๆนั้นได้ชมที่สนามโมโตแลนด์อารากอนแห่งนี้นะครับความสามารถในการทำอันดับของมาร์คมาร์เกซนั้นมันดีขึ้นนะครับดังนั้นเป้าหมายของเขาเนี่ยเมื่อมาร์คมาร์เกซครับไปถึงสนามโมโตแลนด์แล้วนะครับเขาจะดูว่าอะไรที่มันสามารถเป็นไปได้บ้างนะครับในการแข่งขันในวันอาทิตย์ก็เหล่ามดน้อยของมาร์คมาร์เกซนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่ามาร์คมาร์เกซนั้นจะสามารถปักชัยชนะที่สนามโมโตแลนด์อารากอนแห่งนี้ได้อีกหนึ่งครั้งหรือเปล่านะครับกับซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวนั้นก็ยังกล่าวนะครับว่าตัวเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับมาร์คมาร์เกซ corner นะครับของเขาในโค้งที่สิบนะครับแห่งสนามโมโตแลนด์อารากอนแห่งนี้นะครับก็อยากจะมีโค้งเป็นของตัวเองแล้วนะครับสำหรับมาร์คมาร์เกซรอเกษียณก่อนดีกว่าไหมครับมันฟังดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ก็สำหรับมาร์คมาร์เกซนะครับก็สามารถคว้าชัยชนะนะครับที่โมโตแลนด์อารากอนแห่งนี้ได้นะครับในปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ปีล่าสุดนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันยี่สิบ นั้นเขาก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เราทราบกันไปนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นเจ้ามดน้อยนะครับแฟนคลับของมาร์คมาร์เกซก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องของผม หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ